มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ได้กินกุ้งแช่น้ำปลานะคะเป็นครั้งแรก เพราะว่าตรงอายอยู่ในโดยส่วนมากจะไม่มีกุ้งสดนะคะทุกคนอายก็ได้ล้างเบกกิ้งโซดาแล้วก็เอาน้ำปลาโรยใส่นะทุกคนเทผักก็มีเยอะแยะเลยค่ะ มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้มาจวด <laughs> คึดอยากนะคะทุกคนบ่ได้กินนานแห้งแห้งนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันหายากนะคะ ตรงที่อายอยู่เนาะกุ้งแช่น้ำปลานะคะ อันนี้ก็ทั้งหมด200กว่าบาทเนาะมาจ้ะจวดๆอย่าบอกนะว่าไม่ได้เสียบใหม่อะยังสลอดสแลอยู่ แรกๆว่าจะราดคิดไปคิดมาเสียดายจ้ะแบบนี้เราเก็บไว้อีกนะพรุ่งนี้ก็กินหอยที่เราไปหามาหอมเจียวแบบฝรั่งมาจ้ะจวดๆน้ำอายรส3ตัวแล้วใครบ่มักคลิปกินใครไม่ชอบคลิปกินก็ผ่านได้นะคะทุกคนไม่อยากเห็นคลิปตอนกลางคืนไฟมันเป็นสีเหลืองจ้ะปกติไฟมันต้องสวยกว่านี้เนาะถ้าเป็นตอนกลางวันน้ำจิ้มเจ้า เบบี้แครอท มันกินได้แซ่บ เพิ่งตื่นนอนเลยจ้ะ ตื่นนอนปุ๊บก็หาแนวจวด มาจัดการโลด หอม หอมเจียว สำลักความอร่อยไผบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเด้อ ความสุขของอาย คือการได้กินพี่น้อง กุ้งใสๆอะ มักบ่คือกันเนาะ บางคนก็มักท่องเที่ยว บางคนก็มักเว้า บางคนก็มักกิน บางคนก็นั่นมักนี่ แล้วแต่ไผแล้วแต่มันเนาะ นี่จ้ะ สำหรับอายกิน แรดิชฟอขนาด อายเห็นคอมเมนต์หนึ่ง ไปอยู่ถึงเมืองนงเมืองนอกเมืองนา ยังกินไม่มีมารยาทอยู่เนาะพะนะ อาสิบอกว่า อย่างที่เฮาเฮ็ดไปแล้วมีความสุขเฮ็ดไปโลดจ้ะ การที่เจ้าติอายมีความสุขก็ติเลยจ้ะ แค่อายไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้วนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าอายกินแล้วอายขอเงินเขากินแบบเนี้ยมาบริจาคขอทานอายแน่อายบ่มีเงินกินข้าว ขอเงินแน่แบบเนี้ย อายกินแซ่บแต่อายไปขอเงินเขา อันนี้คือเขาเรียกว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ทำจ้ะ ฉะนั้นอายกินอายบ่ได้เดือดร้อนไผบ่มักก็แค่ผ่านเนาะอายก็ขอโทษหลายๆจ้ะ การกิน แต่ละคน แตกต่างกันไป การใช้ชีวิตแตกต่างกันไปสิให้ทุกคน คือกันหมดบ่ได้จ้า อายก็รู้ด้วย ถ้าบอกดีๆอายก็บ่แม่นคนแบบว่า เป็นน้ำเต็มแก้วนะทุกคน แต่แบบนี้อายเห็น บ่แม่นแค่ช่องอายเราก็ไป จัดการทุกช่องนั่นแหละ การกิน คนที่เขาคอมเมนต์เนี่ย เขาสิฮู้ดี เขาหวังดี หรือเขาเหน็บแนมเฮาจั่งใดบัดนี้ ถ้าสมมุติคนบอกว่าน้องอายอย่ากินดิบนะบัดนี้เฮาฮู้เขาเป็นห่วงเฮา เคยบอกว่า อายกะเวลาที่อายสิกินดิบอันนี้อายกะ เออขอนานๆทีครั้งนะคะอย่างแบบนี้นะมันก็สิบอก เพิ่นก็เป็นห่วงเฮาน้องอายอย่ากินดิบบ่อยนะอย่างแบบนี้ คือเฮาฮู้การที่โพสต์แบบเป็นห่วงกับ โพสต์แบบเหน็บแนมแบบเนี้ย มันเบิ่งบ่ยาก นะคะ มาแล้วเจ้าก็ยังให้แต่คนย่อง คนในโลกใบนี้ชอบให้คนชมหมดแหละค่ะ แต่คนติรับได้ไหม ก็รับได้ นะคะ อีหยังที่เฮาบ่มักให้คนอื่นเว้าใส่เฮา บัดนี้เฮาก็อย่าไปเว้าใส่เขาพี่น้องจ้ะ กินผักเก่งอีหลี ถ้ามีงานอื่นเด้อ สามารถเฮ็ดเงินได้ เยอะกว่างานออนไลน์อย่างเงี้ย งานโซเชียล งาน แบบนี้นะ อายก็ไปเฮ็ดแหละพี่น้อง แต่มันยังบ่มีงานอันใดที่สามารถสร้างรายได้เท่ากับเฮ็ดงานแบบนี้หั้นนะ ก็เลยจำเป็นต้องแบบ อดทน <laughs> จ่มไปนำนะคะ ปีนี้จ่มหลายคัก เฮ็ดคือเก่าแหละ บ่น แต่ก็ทำเหมือนเดิม คิดซะว่าเขาเป็นเจ้านาย <laughs> อ้าว ปากเพิ่นกะ บ่ได้มักเฮาดอกพี่น้อง แต่เบิ่งเฮาทุกคลิป <laughs> ฮู้ดีกว่าคนที่เป็น คนที่ฮักเฮาอีก แซ่บ ทั้งจ่มทั้งแซ่บ ไผอยู่ฝรั่งเศสเด้อ หอมเจียวอันเนี้ย ชาโลดเนี่ย แซ่บ ก็ใส่หอยนางรม หอยหยังกะยาก อย่างที่กินดิบๆ อะ แซ่บหมดเลย กลิ่นหอม สุดท้าย พอ บ่พอจักสิว่าจั่งใดหมดละ แซ่บแฮง กินหยังก็บ่ระวังท้อง เพราะว่าละ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย